หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกอย่างแผ่วเบา จินตนาการว่าความคิด ความรู้สึก และภาระทั้งหลาย กำลังคลี่คลาย ฉันกำลังเข้าสู่พื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจ ที่นี่ เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเปลี่ยนแปลงของฉัน ลมหายใจของฉัน เป็นจังหวะ ช้า และลึกขึ้น ฉันรู้สึกถึงความสงบ ที่เริ่มแผ่ขยาย ไปทั่วร่างกาย ในขณะที่ลมหายใจของฉันผ่อนคลาย ในขณะที่ลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสงบ ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆการหายใจ ฉันรับรู้ได้ว่า ทุกความคิด ที่เคยวนเวียนอยู่ กำลังเริ่มสลาย มลายหายไป เหลือไว้เพียงความรู้สึก ความสงบ ความมั่นคง ที่เข้ามาแทนที่ ตอนนี้ จิตใต้สำนึก กำลังเปิดรับพลังงาน แห่งการสร้างสรรค์ และการเชื่อมั่นในตัวเองของฉัน อย่างลึกซึ้ง จิตใต้สำนึกของฉัน พร้อมช่วยเลือกสรร ทำสิ่งที่สำคัญ และเร่งด่วนก่อนเสมอ เพื่อพาฉันก้าวข้าม ไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ในทุกมิติ ทุกๆด้านของชีวิต หายใจ ปลอดโปร่งโล่งสบาย ฉันให้อภัยทุกเหตุการณ์ ทุกบุคคล ที่เคยทำให้หัวใจของฉันแตกสลาย เพราะฉันรู้ว่า สิ่งที่ผ่านมานั้น ทำให้ตัวตนของฉันในปัจจุบัน เข้มแข็ง และเติบโตมาได้ อย่างสง่างาม วันนี้ ฉันคืนอิสระให้กับตัวเองอย่างสมบูรณ์ ฉันคืนอิสรภาพให้กับตัวเองอย่างสมบูรณ์ ฉันปลดปล่อยพันธนาการ ที่เคยพันหัวใจของฉัน ไว้กับความผิดหวังในอดีต ฉันเลือกใหม่ เลือกเส้นทางใหม่ เลือกเห็นคุณค่าในตนเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน ทุกความพยายาม ทุกความตั้งใจของฉัน ล้วนมีความหมาย ฉันคือผู้สร้างสิ่งใหม่ ด้วยหัวใจที่มีกำลังเกินกว่าที่ฉันเคยรู้ตัว ฉันมีศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด และวันนี้ ฉันเชื่อมั่นเธอ จิตใต้สำนึก ฉันเชื่อมั่นในพลังงานนั้น อย่างไร้ข้อสงสัย ฉันรู้ว่า ฉันสามารถลงมือทำได้จริงจัง จนเกิดเป็นรูปธรรม จับต้องได้ ทุกการลงมือของฉัน มีพลังแห่งการโฟกัส และความสำเร็จ ประสบความสำเร็จได้อย่างจริงจัง ฉันกล้าหาญ ในการจัดลำดับความสำคัญ และสิ่งที่เร่งด่วน ฉันกล้าหาญที่จะลงมือทำมันทันที และทำซ้ำ ซ้ำจนสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้ว ก็ยังคงทำซ้ำอย่างมีวินัย ฉันมีพลังในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า ฉันมีไอเดีย มีพลังงานความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีคุณค่า และคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามที่สุด ที่เป็นพลังงานบวก ในขณะนี้ ฉันเห็นตัวของฉันในอนาคต ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความมั่นคง ทั้งทางด้านการเงิน การงาน และความสุข พร้อมกับจิตใจที่ดี ร่างกายที่แข็งแรง ฉันเห็นตัวเองกำลังก้าวไปข้างหน้า ในเส้นทางที่ฉันเลือก ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ฉันรู้สึกถึงพลังงานภายในของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถทำได้ทุกสิ่งจนประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันเลือกทำในสิ่งที่สำคัญ และเร่งด่วนก่อนเสมอ โดยไม่ลังเลสงสัย เพราะฉันรู้ว่า เวลาของฉันมีค่ามาก และฉันใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อความสำเร็จ เพื่อความสุขที่แท้จริง ขณะนี้ ฉันเลือกทำในสิ่งที่สำคัญ และเร่งด่วนในชีวิตก่อนเสมอ ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความกระตือรือร้น ด้วยพลังแห่งการโฟกัส และจดจ่อในเป้าหมาย ด้วยความมั่นใจ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ทุกๆการตัดสินใจของฉัน สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง ความศรัทธาที่ฉันมีในความสามารถพิเศษของฉันในทุกมิติ ฉันสัมผัสได้ถึงความมั่นคง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันมีความสมดุลในชีวิตอย่างต่อเนื่อง เพราะฉันเชื่อมั่น และศรัทธาในศักยภาพของจิตใต้สำนึก ศรัทธาและเชื่อมั่นความสามารถของตนเอง และพลังแห่งการเยียวยา พลังแห่งการเลือก และลงมือทำในสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วน ในเวลาที่เหมาะสม สามารถจัดลำดับความสำคัญได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้นำฉันไปสู่ความสำเร็จ และความสุขอย่างสิ่งที่ฉันต้องการ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป หัวใจของฉันคือแรงผลักดันที่แท้จริง ฉันมีความกล้าหาญ ฉันมีความมุ่งมั่น และยืนหยัดต่อเป้าหมาย ทุกวันที่ฉันตื่นมาในทุกๆเช้า ฉันมีจุดหมาย มีเป้าหมาย มีจุดหมายใหม่ที่รอฉันให้ไปถึงได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ ฉันคืนอิสรภาพให้กับตนเองอย่างเต็มกำลังและร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันมีคุณค่า และคู่ควรกับโอกาสที่ดี และฉันคือสนามพลังงานแม่เหล็ก ในการดึงดูดโอกาส ดึงดูดกัลยาณมิตร ดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ และความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดโอกาสที่ดีเข้ามา ในการสร้างคุณค่าให้กับตนเองอย่างเต็มกำลัง และแผ่ขยายคุณค่า พร้อมสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน วันนี้ ฉันเลือกตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ ที่สะท้อนคุณค่าในใจของฉันอย่างแท้จริง หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลาย หายใจออกเบาสบาย หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง เชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์ พลังงานใหม่ ที่กำลังเติมเต็มไปทั่วร่างกาย หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออกเบาสบาย